เล็กมาเห็นเหง้าไผ่นะ ของน้องอำนาจที่เขาจะ ทิ้งแล้วแหละนะน้าเล็กก็ อยากจะได้ไป ปลูกกล้วยไม้หรือว่าไป ตกแต่งสวน เดี๋ยวลองดูว่า จะพอมีอันไหนที่เราจะ สับไปใช้ประโยชน์ได้บ้างนะ ดูอันริมๆนะนะตัวนั้น ก็คิดว่าน่าจะพอลุ้นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้มีดสับไหวหรือเปล่า ต้องลองดูฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็ก พามาหา ไม้ที่จะเอาไป ประดับสวนนะ คือเราต้องการที่ แบบเป็นไม้แบบธรรมชาติไงพอดีมีตอไผ่ ของน้องอำนาจที่เขา โละนะ ก็คือ เนี่ยตัดเอาต้นทิ้งแล้ว ก็เหลือแต่โคนมัน เดี๋ยวน้าเล็กจะลอง มาตัดดูว่า จะได้โคนไปปลูกหรือเปล่าเดี๋ยวหรือว่าเอาไปประดับสวนได้หรือเปล่า ก็ลองดูฮะมี อีโต้อยู่หนึ่งอัน <laughs> มีพระเล่มงามอยู่หนึ่งอันนะ เดี๋ยวลองสับดูเผื่อจะได้สวยๆ นะแล้วก็เอาไปใช้ในการ ตกแต่งสวนนะตามไอเดียของเรานะ ไป ให้ มิกให้เข้ากับพวกไม้ที่เรามีอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปดูฮะ นั่นเลยก็เฉาะมา ก็พอได้ระดับหนึ่ง เนี่ย ก็เป็นตอที่สามารถที่จะเอาไปตกแต่งสวนแบบป่าๆนะ ทำที่แขวนพวกเขาฤาษีก็ได้นะเขา พวกเฟิร์นพวกอะไรก็ได้นะหรือว่าสับปะรดสีก็ได้นะ นี่ฮะเพราะว่าเขามีจุดที่ทำให้เกาะได้เนี่ยพวกเนี้ย นะเนี่ย ก็ได้หลายชิ้นอยู่ นี่อันนี้ก็ใหญ่ก็สวยอยู่ ก็ต้องไปใช้ไอเดียกันละนะว่าจะใช้ไอเดียกันแบบไหน นี่อ่ะครับเหง้าไผ่ที่น้าเล็ก ได้มา นี่ ชิ้นเล็กๆเดี๋ยวน้าเล็กก็จะเอามาใช้ประโยชน์ให้ หรือว่าเหมาะสมกับไม้ของเราที่เราอยากจะปลูกนะ ลองคิดที่ว่าน้าเล็กจะใช้ปลูกอะไรนะ คืออย่างนี้มันก็สามารถที่จะปลูกได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ที่ผูกเกาะของ ไม้ตระกูลพวกกล้วยไม้ก็ได้นะเนี่ยมันก็จะมี ที่ให้ ซับน้ำนะหรือว่าที่ให้ รากของกล้วยไม้นี่เกาะได้ หรือพวกเขาฤาษีก็เกาะได้หรือเดฟก็เกาะได้ อะแต่วันนี้น้าเล็กก็จะเอามาผูกเกาะ กล้วยไม้ชนิดหนึ่งของน้าเล็กที่ถือว่า เลี้ยงไว้ในธรรมชาตินานแล้วนะเกาะไว้กับต้นไม้นานแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้โตไปถึงไหนเลย คืออยู่แค่นี้ ก็เลยจะเปลี่ยนบรรยากาศให้เขานะ เอามาเกาะกับ ตอไม้ตัวนี้ แล้วเอาไปแขวนในสวนป่า นะ คือไม่แน่ใจว่าเป็น ตระกูลพวก กุหลาบหรือเปล่านะพวกกุหลาบมาลายแดงหรือว่า ตระกูล เข็มหรืออะไรเนี่ย ไม่มั่นใจฮะเนี่ยตัวนี้ไม่มั่นใจจริงเพราะว่า มันได้มาหน่อเล็กมากนะ เดี๋ยวผูกเกาะง่ายๆฮะ นี่ฮะ น้าเล็กทำที่แขวนเนี่ยตอกตะปูไว้มีที่แขวนไว้เนี่ยนะ ด้านนี้ก็เป็นด้านโชว์ที่ ออกสู่ธรรมชาติให้เจอแสงแดด น้าเล็กก็จะดูก่อนก็จะผูกเกาะเนี่ยตรงนี้ ใส่ไว้ไปเลย เนี่ย ง่ายๆฮะผูกกล้วยไม้ไม่ต้องอะไรมากมาย มันก็จะตั้งอยู่อย่างนี้นะ แล้วเราก็จะ ผูกยึดด้วยลวดนะอันนี้ใช้ ลวด รัดตรงบริเวณแถวโคนนะอย่าให้ไป แถวรากเนี่ยอย่าให้ไปบาด ต้นอย่าให้ไปบาด ใบของเขา ใช้ลวด ไม่มีลวดก็เชือกก็ได้ฮะนะผูกข้อ ก็ให้มันแน่นแค่นั้นเอง ให้มันยึดกระชับ ก็เป็นวิธีวิธีการง่ายๆนะ แล้วก็หมุนลวดให้กระชับให้แน่นไป ไม่ได้ยุ่งยากครับไม่ได้ยุ่งยากวิธีการปลูกกล้วยไม้เนี่ย เนี่ย เอาพอให้อยู่คือเขาไม่ร่วงแค่นั้นเองนะเนี่ย แล้วต่อไปรากของเขาเนี่ย เขาก็จะสร้างรากเขาไปหาที่ยึดเกาะ เพราะว่ากล้วยไม้เนี่ย มันจะ ใช้รากเป็นที่ยึดกับต้นไม้เพื่อที่จะอิงอาศัยนะ ยึดกับเปลือกไม้ต่างๆตัวนี้ก็ เหมือนกันนะ แล้วนั่นเลยก็จะเอาพวกเขาฤาษีนะ มา เกาะเกี่ยวเพื่อให้มันเกิดบรรยากาศของความชุ่มชื้น แล้วเราก็จะเอาไปแขวนในที่สุดนั่นเลยก็จัดการเรียบร้อยแล้วฮะนี่ เห็นไหมฮะ เรามองไม่ออกเลยว่าเป็น เหง้าไผ่เดิมนะนี่เห็นไหมฮะ ก็จะผูกรัดไว้แล้วก็ คลุมบรรยากาศด้วยเขาฤาษีนะ ช่วยทำให้บรรยากาศเขากลมกลืนนะมีความชุ่มชื้น เนี่ย เนี่ยผูกเกาะ เนี่ยแสงยามเช้าเนี่ยได้รับแสงยามเช้าถือว่าถูกต้องนะฮะ แล้วก็เอามาแขวนนะ ประกอบเป็น สวนของเรานะ นี่แหละฮะ เราก็จะมีความสุขนะได้ชื่นชื่นชมอย่างเงี้ย เนี่ยเป็น ไอเดียของน้าเล็กนะที่ หาสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละนะเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรนะ มาผูกมาเกาะก็กลายเป็นสวนป่าที่สวยงามนะ เป็นองค์ประกอบเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆที่เติมเต็มไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะ เนี่ย มีความสุขกับสวนอย่างนี้แหละฮะเนี่ยธรรมชาติสวยงามไหมล่ะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามาสุขใจอยู่ในสวนกับ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะ เอามาสร้างสวนของเราให้มีความสุข สวยงาม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ